นอนไหมยังนอนไหมยัง นอนบ้างยัง
ควรนอนอ่ะ เดี๋ยวเล่นก่อน วันนี้เป็นงาน King Deck นะครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเดินดูบรรยากาศ ตามเต็นท์ก่อนส่วน live streaming เพื่อนๆเข้าไปดูในเพจ King Deck ได้เลยนะครับ เราอยู่ที่เต็นท์ หน่วยเฝอสุพรรณ โอ้โห ตอนนี้ ทีมงานกำลัง ยกเครื่องกันเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจเรื่อง live streaming นะก็น่าจะไลฟ์แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ K2 แข่งแล้วครับ K2 แข่งแล้ว พาดูบรรยากาศ ตามเต็นท์ให้ก่อนนะครับ เอ็นป๊อปของ 7 8 9 10 ครับ โอ้โหมีของกินโอ้ย มีของกินกันอีกแล้ว นี่ครับ สวัสดีพี่ตั้มครับ เดี๋ยวกินอีกแล้ว โอ้โห อะไรอ่ะ ไม่บางหรอก เดี๋ยวแป๊บนึงผมเดินรอบนึงก่อน เดี๋ยวพาเดินหนึ่งรอบนะครับ ครับ เสียงดังโอ้โหเต้ยอินเตอร์นายอยู่ไหน เต้ยอินเตอร์นายอยู่ไหนครับ ตอนนี้เต็นท์ที่ว่างก็รถเข้า track กันไปแล้วนะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ K2 นี่เป็น ปิงเทอร์โบ ส่วนสำหรับใครที่ จะดูบรรยากาศ ใน track นะครับ เข้าไปดูที่เพจ King Deck ได้เลยนะครับ มี live streaming อยู่ เราพาเดินดูก่อน รถเพียบครับ นี่ก็มาจากนครสวรรค์ครับ เอลดีฟาสครับ นี่เอลดีฟาส ไปดูคันส้มๆ คันไหนอะคันส้มๆ ฮะ คันส้มๆอยู่ไหนอะ นี่ครับเป็นของ พระเอกชัย69เดี๋ยวครับพระเอกชัย69เป็นไง เอล เราได้เวลาเท่าไหร่ อ๋อรันสองนี่ว่ามีรันสอง <laughs> ชีวิตนะ แล้วดูก็จริงด้วย อันนี้เป็นกิจหนองจอกครับ นี่กิจหนองจอก คันสีส้มๆของใครวะแต่เตอร์อินเตอร์ ตอนหนึ่งคัสซิ่งครับ SY ห่อใหญ่ตอนนี้เริ่มแข่งแล้วครับผมเริ่มแข่ง K2 แล้วครับ ส่วนบรรยากาศนี้ผมอาจจะได้ถ่ายแค่วิดีโอนะครับเพื่อนๆเข้าไปดูใน live streaming ได้เลยนะครับแต่พาตอนนี้ผมไลฟ์แค่พาเดินดูบรรยากาศกันก่อน ตอนนี้เป็นจ้ำโบะ จ้ำนครสวรรค์ครับ มาไกลอ๋อเห็นแล้วไอ้รถส้มๆอ่ะ เดี๋ยวจ้ำนครสวรรค์ก็ทำอะไรก็ไม่รู้ครับ สวัสดีครับจ้ำเปลี่ยนเครื่อง
เปลี่ยนเครื่องครับ ครับผมเอาเครื่องมา
ชิหายแล้ววิ่งเคไหนอะ
วิ่งเคแรกเลย
เคแรก
ใช่ครับวิ่งตอนเย็นอีกทีหนึ่ง
เมื่อกี้มีเวลาปะ
ไอเวลา16:16แล้วก็ท้ายเกียร์สี่เกียร์ห้ารถแทบ เกียร์สี่รถแทบ
ยกกันเลย จ้ะไปดูครับจำนครสวรรค์ครับ ไอ้คันส้มๆมันจอดแอบอยู่นู้นน่ะไอ้คันส้มๆอ่ะอันนี้น่ะ เตอร์เห็นไหม นี่ครับจำนครสวรรค์ ฝั่งนี้เป็น เดอะบาร์ช็อปครับ พร้อมยัง ได้นอนกี่โมง ได้นอนกี่โมง ไอ้ <laughs> การดอยเป็นเรื่องของเด็กนะเฮ้ยเด็กเด็กร้องตอนเนี้ย โอ้โหชีวิตอะ เมื่อวานเดี๋ยวยกเครื่องอยู่นะครับ <laughs> พาเมียน้อยมา เอาแล้วเว้ย พี่เบียร์วางงานนะครับตอนนี้พี่เบียร์บอกว่าช่างทำรถส่วนมากนะครับทำรถบังหน้าครับ พาเมียน้อยมาใช่ไหม <laughs> ปวดหัว ไปบ้านช็อปครับ ไปดูไอ้คันส้มๆหน่อย ไอ้คันส้มๆคันนี้เป็นของแอนเตอร์นะครับ 2,500 2,500 2,500 ครับ แดดเปรี้ยงเลย เนี่ยเหรอไอ้คันส้มๆอ่ะ แล้วไข่วะเนี่ยนะ ใครเคยเห็นคันนี้บ้างครับเนี่ย แล้วใครอ่ะ เธอ คันส้มๆเนี่ยเจ้าของมันอยู่ไหนวะ เจ้าของโอ้โหนู่นๆเข้ามากันแล้ว คันส้มๆเข้ามาแล้ว โอ้โห นี่เห็นยังตาเต้ยเนี่ยคันส้มๆอ่ะ ฮะ พอใจยังตาเต้ยเนี่ยพามาดูแล้วนี่คันส้มๆอ่ะ เฮ้ยส่งเขารออยู่นะ ที่ไหนพี่ วิ่งรุ่นไหน
A4 ครับ
K4 ขอบคุณครับ มีขนมด้วยดู <laughs> หนมนะหนมนะ กูส่วนแล้วเก่งตูดไว้ก่อนเก่งตูดไว้ก่อน นี่ เตอดูไว้นะเนี่ยพามาแล้วหาให้หาอยู่ได้คันส้มๆ หาแล้วครับ พาเดิน ดูกันก่อน คันนี้ก็ จากไหนล่ะทีนี้ 3B Racing Shop ครับ ดูพี่เบิร์ดหน่อย พี่เบิร์ดอยู่ไหน พี่เบิร์ดอยู่ไหนครับ ตอนนี้ กำลังแข่งในรุ่น K2 กันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บได้แค่วิดีโอนะ ส่วน live streaming ไลฟ์สดต่างๆ เพื่อนๆไปดูใน เพจของ King Deck ได้เลย เดี๋ยวเดินดูบรรยากาศ กันก่อน ครับ นี่ โอ้ใครก็ไม่รู้ตรงเนี้ย มา ดูดิโอ้ใครไม่รู้เนี่ย ดูดิ หวานเจี๊ยบโอมซี คุยกับลุงต้อมก่อน เป็นไงลุงต้อม
ไม่ค่อยพร้อมเลยครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
มีเวลาเยอะแยะมันไม่ทำรถอ่ะ
ทำอู่ไง
เอาอูใหม่เสร็จยัง
ใกล้แล้ว
อยู่ตรงไหนอูใหม่
แถวๆอู่เดิมครับ
เยื้องๆกัน
ห่างกันมาโลนึงครับ
ห่างกันมาโลหนึ่ง สบายกว่าเดิม
ก็น่าจะดีกว่าเดิมครับ
<laughs> พี่ต้อมวิ่งรุ่นไหน
3,000 Junior ครับผม
3,000 Junior
ฝากเชียร์ด้วยครับ
ฝากเทียนด้วยจ้ะ3,000 Junior เดิมๆ เพิ่มเติมคือไม่ทำอะไรเลย
เติมน้ำมันเติมลมพอ
โอเค แต่น้ำมันพร้อมอยู่แล้ว เขาพร้อมก็อยู่แล้ว หาเดินดูครับทางนี้โอ้โห เครื่องเส้นเพียบ น่าจะเป็น 2,500 นะ ของมอนเตอร์ เป็นมอนเตอร์นะครับ ทางโนจิเกอร์สวยใช่ครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์โอนิซึกะมาเต็มที่ นิวจุกรู นิวเอาอะไรมาขายของบ้างวันเนี้ย
วันนี้ไม่มีอะไรมาขายแต่มียางมาแจกครับเป็นยางเยลแดกเดี๋ยวรอฟังประกาศจากพี่พันธ์ครับว่า
เฮ้ยยังแจกเนี่ย เพียเค อ่ะ
qualify แจกอะไรบ้างอะไรยังไง ใช่ก็ เห็นว่าวันนี้ก็เตรียมความพร้อมมาเยอะกันอยู่เหมือนกัน
อ่ะฮะ
แน่นสนามเลยดูดิ
95G เพียบเลยอ่ะ
ก็ 95G ทั้งสนามมาตอนนี้ก็มีทั้ง9ครึ่ง10ครึ่งวันนี้เห็นแบบ
เพียบ
ตอนแรกอะเห็นแต่แบบ10 ครึ่งเยอะใช่ไหม
เออ เออ
วันนี้เห็น9ครึ่งเริ่มเยอะแล้วนะ
เออเออเหรอ
ไปดูแต่ละอู่ได้เลย
ได้แต่นี้นิวนอนบ้างยังอ่ะ
ฮะ
นอนยัง
เมื่อวานแผ่นดินไหวผม ชิ่งเลย
<laughs> ขอบคุณ
เขาตอนแรกเขาให้กราบแล้วมันมีดราม่าเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันไม่มีอะไรหรอกก็เราแข่งกันในสนามอ่ะ
อ่า อ่า เออ ใช
ใช่ไหมกินข้าวกิ่นน้ำยังพี่
เพิ่งมาถึง
อ๋อเพิ่งถึงนะเอ็งน้องพี่อยู่กับนิวนะ
โอเคได้โอเคขอบคุณนิวครับ
โอเคเดี๋ยวไปเอาให้เดี๋ยวไปซื้อกาแฟก่อน
โอเค ดีครับ บรรยากาศ ไอเต็นท์ เฮ้ยป๊อกแปดริ้วป๊อกแปดริ้วเขามาเลยนะป๊อกแปดริ้วเอา2,500มานะ ฮะ ไลฟ์สด เนี่ยป๊อก
แล้วที่พี่ไปกับพี่เต้ยอินเตอร์พี่ไปไหนนะ
<laughs> สัตว์เลยมันเพิ่งอยู่ในไลฟ์ไลฟ์เตอร์อ่ะ
ฮะ
ป๊อกก็ไปวันนั้นนะ
ไม่ใช่แต่พี่เต้ยเขาบอกเขาพาพี่ไปนะ
แต่ป๊อกไปด้วยแต่ผมไม่ออกซื้อวันนั้นนะ ไปลงนรกด้วยกัน ป๊อกไปเลี้ยวพร้อมไหมจ๊ะ
ฮะ
พร้อมไหมจ๊ะ
ไปไหนที่หม้อเหรอ
<laughs> ปวดหัวว่ะเดี๋ยวดู
อ๋อบอกผมแต่ตี 5
จริงดิ
กลัวไม่เดินว่ะ
ตื่น เต้นเหรอไม่เคยแข่งรถเหรอ
ไม่ใช่แล้วพี่อ่ะเดิกเหรอเมื่อคืนอ่ะเพิ่งจะมาจอดรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเที่ยงนะเนี่ยเดิกเมื่อคืนไปที่ไหนมาคลองหลวงเด็ดเหรอ
อะไร นอน
เด็ดเหรอ
พักผ่อนพักผ่อนพักผ่อน
ไอ้ที่ว่าเขาบอก2,000ต่อพี่มี1,600อ่ะ
ไอ้ที่แผ่นดินไหวพี่ป่ะเนี่ย
ใช่พี่ก็เด้าเองแหละเอ้ย นี่ครับป๊อกแปดริ้วครับ ขับโดย
เหวนจะดิลงไม่ล่างอะดิ
ต้นสับแววสับอีกแล้ว
ต้นเงี้ยนต้นขี้เงี้ยนเปลี่ยนเฟซบุ๊กเหรอเปลี่ยนเฟซบุ๊กเหรอ
ต้นเงี้ยน ต้น ต้นแม่งเปลี่ยนไปว่ะช่วงเนี้ยก็หือหรืออะไรวะก็หือลือว่ะช่วงเนี้ย
ลืมมากเลยตอนนี้
ช่วงเนี้ย ไม่ไงวะ
ต้นนี่ ไอ้นี่ก็เงียบนะเมื่อวาน
ใครอยากมีผัวเป็นนักแข่งนะครับเชิญนะครับ ติดต่อป๊อกแปดริ้วได้เลยนะครับใครอยากได้ผัวเป็นนักแข่งนะครับเชิญนะครับสุภาพสตรีครับ
เป็นทั้งนักแข่งเป็นทั้งนักร้อง
บอกเลยว่าเท่านี้ดี
คนเล็กของเล่นใหญ่
ดีบอกเลยว่าเท่านี้ ต้นสามแขน แล้วมึงจะรู้ว่านรกมีจริง
เดี๋ยวผมใช้แก่ถามใส่เกียร์นะ
ตอนนี้141คน โอ้ยไม่สัก
เออหาเมียต้นสองว่าไหน
ไป141คนเนี่ยไลฟ์สดเด
เฮ้ยโอ้โห
หาเมีย
เด้
พี่พูดอย่างนี้เลย
ถ้าใครมีเมียใจต้น มาจากไลฟ์สดนี้มารับที่ผม10,000
เอาเดี๋ยวโอ้ย
แถมภาษาได้ของ
ได้สินสอดด้วยเป็นไงเนี่ยตอนนี้มีคนดูใน YouTube 140แล้วก็ในเพจอีก140มี300กว่าตอนเนี้ย
เดี๋ยวฝากเฟซบุ๊กหน่อยพี่
อ่ะฮะ
มงคลชัยแก้วรับ
มงคลใช้แก้ม
ภาษาอังกฤษ
ลำเท่านี้ลำเท่านี้บอกเลยใช้แก้มลำ
โดนช่องโดนแบนผมดู
เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขาสับยังไงแล้วจะรู้ว่านรกมีจริง นี่ นี่ครับป๊อก9 นิ้วครับ นี่เด
ผมงงกับพี่แหละที่ว่าไปเที่ยวผู้หญิงแล้ว1,000
ตื่นเต้น
2,000ต่อ1,600อ่ะ
ก็ต่อเขาเนาะ
ไอ้เหี้ยมีคนเล่าให้ผมฟังอ่ะ
ต้องต่อเขาหน่อยแหม
แล้วมีการบอกว่าพี่มีแค่นี้
เอา
พร้อมเพย์ก็โอนไม่ได้เขาแอปล่มเขาบอก
ปวดหัวว่ะไปดีกว่า ไปแล้วครับนี่ครับป๊อกแปดริ้วครับ ฝั่งนี้เขามาแข่งรถหรือเขามากินข้าวกันครับเนี่ยฝั่งนี้ฮะ พร้อมยังจ๊ะ
วิ่งไปแล้ว
ตัวเวลาเท่าไหร่
10.3
ได้ไหมโอเคไหม
รถ น่าจะอยู่อันดับที่5พี่
จะมีรัน2รัน2วิ่งป่ะ
มีเย็นเนี่ยรอบเย็น
วิ่ง ไปเดี๋ยว
เข้าเลยครับ
เราเพิ่งมาถึงเดี๋ยวเราไปค่อยไปเก็บวิดีโอให้อีกที
โอเค
นะครับเด็ดจัดครับผม อ๋อโคตรร้อนเลย นี่ครับตามสุราเอกจีนพี่ตั้มอยู่ไหนไม่รู้ครับ ไปเดินเดิน บรรยากาศภายในเต็นท์สนุกสนานกันไป แข่งรถเขาสมัยนี้เขาไม่ซีเรียสกันแล้วเป้ของเก้าครับผมนี่ครับเสียหลาม เป้ของเก้าครับ โอ้โหสีสันแบบ สุดจัดเลยนะ ทางฝั่งเนี้ย สีสันมาก ฝั่งนู้นก็ทำอะไรกันครับ เชียงกงกำแพงเพชรครับ ดูครับ ดูครับเชียงกงกำแพงเพชร เป็นยังไงเนาะ นี่ครับเชียงกงกำแพงเพชร สวัสดีครับพี่วัด
สวัสดีครับ แล้วน้ำมันเครื่องพอป่ะลองชักดูเลยเติมไปเยอะป่ะน่ะ ไม่มันพอยัง เติมไม่เยอะเอาไว้เลย
ดู
เหลือไว้ก่อน
เป็นไงแล้ว
ฮะ
เป็นไงแล้ว
เดี๋ยวป่ะ เป็นไงเล่าเป็นอะไรดีอ่ะเป็นแชมป์ได้ไหม
นี่ ดูดิ กี่คัน
3 4
วิ่งไปยัง
วิ่งไปแล้ว
เวลาเป็นไงครับ
ก็10-1หมดนะ
เฮ้ยติดต้นเลยเหรอ
จริง ของแท้ของแท้
คุณจะมาแรงมั่วซั่วไม่ได้นะ คุณโม้ปะเนี่ย
เดี๋ยวเก็บไว้ให้น้ำไผ่กับจ้ำป้อม
นี่ <laughs> โคตรขิงอ่ะปวดหัววะโคตรขิงอ่ะโอ้ย10.1นะครับดู ต้องเชียงกงกำแพงเพชร นี่ ไปเดินดูกันต่อครับและอีกสักหนึ่งช่วง รุ่นใหญ่วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาวิ่งกี่คันนะครับ โอ้ โอ้ โอ้เยี่ยมเยี่ยมครับ โอ้เยี่ยมคุง โอ้เยี่ยมคุงเป็นไงครับ
ยังพี่
คัดเมื่อคืนเสร็จกี่โมง
การเมื่อคืนนี้เสร็จตี 3
เอ้ยตี 3
แต่ว่าตอนนี้เกียร์ใส่ยาก
เอ้ยก็แข่งแต่เยี่ยมแข่งรุ่นไหน
แข่งรุ่นต่อไปเนี่ยครับ
เราไปเลยเอาเลยเอาเว้ยเอาเว้ย
ใช่ แต่ว่า ตอนนี้ติดปัญหาเนี่ยเกียร์เข้ายาก
อะไรอีกอะ เกียร์เข้ายากไม่ต้องเข้ามันเลยจากก็ออก2ไป4เลยจะเป็นไรไปอ่ะ
มันเหมือนว่าไอ้คาร์ดมันต่ำ เดี๋ยวกำลังตั้ง
อ๋อครับมันต่ำ นี่ครับ
เอายังเยี่ยม ได้ยัง
ต้องเอาแล้วออกงี้ <laughs> ไปเต็มที่ครับ
เอาพี่ได้ครับเต็มที่ <laughs> ครับ
โอเค เลยครับ หนูบ้านแพ้วมันมาป่วนผมอยู่พักหนึ่งแล้วมันไปแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยว ช่วงนี้ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวป๊อปแปดริ้วก็จะวิ่งในรุ่นต่อไปเดี๋ยวผมจะไปเก็บวิดีโอให้นะครับแล้วก็ ฝากเพื่อนเข้าไปดูในเพจ King Deck ได้เลยเดี๋ยว ช่วงพักเบรกหรืออะไรยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตต่อ บล็อก9นิ้วพร้อมเสมอถ้าเธอต้องการ <laughs> บล็อกแปดริ้วพร้อมเสมอถ้าเธอโทรมานะ
เบลเอากุญแจเบอร์17มาตั้ง
เดี๋ยว
ฝาเขา
ไปครับเดี๋ยวเราไปเก็บวิดีโอ
โมลงไป
ในแท็กให้ครับผม เดี๋ยว ช่วงเบรกช่วงล่มๆนะเดี๋ยวล่มๆเดี๋ยวจะมาไลฟ์บรรยากาศภายในเต็นท์ให้ชมอีกทีหนึ่งครับ บ๊ายบาย